ตอนกองทัพเครื่องบินกระดาษตอนที่ 1
หืม นั่นมันนกอะไรกัน บินเร็วมากเลย
แถมตดเป็นทางยาวด้วยสิเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่เลี้ยวนั่งอ่ะมังเครื่องบินรบต่างหากเล่า
อะเครื่องบินรบ มีสงครามเกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะเขาแค่ซ้อมรบกันเฉยๆหรอกนา
ซ้อมรบ แล้วจะซ้อมไปรบกับใครอ่ะ
ก็ นั่นสินะ ถ้ามีเหล่าร้ายมา ก็ต้องถูกไอ้แมงสาบแมนจัดการหมดแล้ว แล้วเครื่องบินรบจะซ้อมรบไปสู้กับใครกันนะ
หรือว่า แย่แล้วแย่แล้วหัวหน้า
อะไรกันคิดเด้
อยู่ๆพวกมนุษย์โลกก็เอาเครื่องบินรบออกมาซ้อมรบทั้งๆที่ยังไม่มีสงครามเกิดขึ้นสักหน่อย
ฮะเครื่องบินรบเหรอ หมายความว่าอย่างไรกันเนี่ย
หรือว่าพวกมนุษย์รู้ว่าพวกเราจะไปที่โลกก็เลย
เตรียมรบกับพวกเรางั้นเหรอ ที่แท้ก็หลอกว่าจะให้เราอยู่ด้วยแต่จริงๆแล้วจะใช้เครื่องบินนั่นโจมตีเราทีเผลอสินะ
อะ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ครับหัวหน้า
เฮ้ยไม่รู้ละคิดเด้ ไปหาจุดอ่อนของเครื่องบินรบของมนุษย์มาสิอย่าให้พวกเด็กมนุษย์ตัวปวดนั่นรู้ตัวก่อนล่ะ
ค่ะ คิดเด้
เป็นไงเครื่องบินของอ้วนนะบินท่าพลิกแพงไล่ลุ่ยนะ
ของอ้วเจ๋งกว่า <laughs> เครื่องบินของปอนตดได้ด้วยเหมือนเครื่องบินรบเมื่อวานนี้เลยใช่ไหม
ปังปอน ไปเอาแป้งที่ไหนมาเล่นนะฮะดูสิห้องเรียนน่ะเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ยอยู่เงียบๆเรียบร้อยอย่างคิดเด้เขาไม่ได้หรือยังไงนะ ใช่ไหมจ้าคิดเด้ อ้าว
วันนี้คิดได้ไม่มาโรงเรียนละครับครูกิ๊ก
โอ้ อาคิกเล่หายไปไหนอ่ะ
เข้าใจแล้วที่แท้เครื่องบินก็ลอยได้ด้วยแรงยกที่เกิดจากอากาศที่ผ่านใต้ปีกเมื่อแรงยกมากกว่าน้ำหนักเครื่องเครื่องบินก็จะลอยได้นี่เอง หมายความว่าถ้าไม่มีปีกเครื่องบินก็จะบินไม่ได้สินะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้เราแอบไปเจาะรูปีกเครื่องบินให้หมดก็สิ้นเรื่องคิเด้ รั้วสูงขนาดนี้จะเข้าไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
คิดเด้ คิดเด้แอบมาเล่นอะไรหนุ่มๆคนเดียวอีกแล้ว
เฮ้ยนั่งอ่ะดิไม่ยอมชวนเพื่อนๆเลยเนาะ
แล้วเลือมาทำอะไรที่ฐานทัพอากาศเนี่ย
คือ
อย่าให้พวกเด็กมนุษย์ตัวปวดนั่นรู้ตัวก่อนล่ะ
คือคิดเด้ อยากเห็นเครื่องบินชัดๆน่ะ
อ๋อว้าวว้าวปอนก็อยากเห็นนะ
จริงๆแล้วอ่ะพวกเราก็เคยเห็นแต่ไกลๆอ่ะเนาะไม่เคยเห็นใกล้ๆเลยสักที
งั้นพวกเราเข้าไปดูเครื่องบินกันเถอะ
ยืนเฝ้าไม่กระพริบตาแบบนี้พวกเราจะแอบเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ย
จากกังเลยเค้กวิชาข้างสุกยกเลยลี่มาอาหง
จะบ้าเหรอน้าทหารนะเขาถือปืนยาวน่ากลัวโอ้ไม่สู้ด้วยหรอกนะเอออาปังปองทำอะไรอ่ะ
<laughs> นี่เป็นลายพรางไงล่ะ ทำแบบเนี้ยพวกน้าทหารจะได้มองไม่เห็น
จะไล่ผงจริงๆเหรอ
เห็นมาได้ผลจริงๆด้วย
โฮ้ยสุกยอกเลย
ไม่น่าเชื่อเลย
นี่เด็กๆไปไหนกันน่ะห้ามเข้านะครับ
ไอ้ยาเฮงไล่ยังไงเนี่ย
เฮ้ย กลับมานี่ก่อน
เฮ้ยกลับมานี่ก่อน
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ว้าวโอ้ยโอ้ย ว้าวว้าว ขอโทษจริงๆนะคะที่เด็กๆไปวุ่นวายนะคะ
พวกเด็กๆคงจะชื่นชมทหารมากๆเลยแหละครับก็เลยไปหาถึงฐานทัพนี่เป็นเพราะผมได้ฝึกสอนเด็กๆให้มีวินัยเข้มแข็งอดทนสมเป็นชายชาติทหารจริงๆนะครับ
ว้ายไม่ใช่สักหน่อยหนึ่ง
ว่าเป็นผู้หญิงหน่อ
โอ้ อาคิกเล่เลยออกเห็นเครื่องบินเลยสิโน่
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวปอนพับเครื่องบินให้คิดเด้แทนแล้วกัน
ฮะว่าไงนะ ปังปอนทำเครื่องบินได้ด้วยเหรอ
ใครๆก็พับได้ทั้งนั้นแหละ
โอ้ย มนุษย์โลกสร้างเครื่องบินกันได้ทุกคนเลยล่ะเนี่ย
พวกมนุษย์นี่น่ากลัวจริงๆกระทั่งเด็กก็ยังสร้างเครื่องบินรบได้
ตอนแรกคิดเด้คิดว่าจะไปทำลายเครื่องบินของพวกมนุษย์ในฐานทัพอากาศแต่ถ้าพวกมนุษย์สร้างเครื่องบินเองได้ทุกคนแบบนี้ เข้าไปทำลายเครื่องบินในฐานทัพก็ไม่มีประโยชน์นะเซ
คิดไว้แล้วเชียว เจ้าพวกมนุษย์ หลอกเราว่าจะให้ไปอยู่ด้วย ถ้าเราไปถึงก็คงจะใช้เครื่องบินรบโจมตีเราก่อน
ร้ายกาจมาก
งั้นคิดเด้ รีบไปชิงทำลายเครื่องบินของมนุษย์ซะก่อนที่พวกเราจะไปถึง
แค่ คิดเด้
เอาละเด็กๆเห็นว่าพวกเราชอบเล่นเครื่องบินกันเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันพับเครื่องบินกระดาษกันนะ เครื่องบินใครลอยได้นานที่สุด
เครื่องบินของปอนชนะแง่แง่อยู่แล้ว
ฟังไปเหอะเครื่องบินอ้วนนี่แหละที่จะชนะ
ไม่มีทางหรอกของอ้วนนี่แหละ
ฮะ นี่แน่นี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 ่ นี่นี่
ทำไมทำแบบนี้ล่ะอาคิกเล่
ทำลายเครื่องบินของเราทำไมอ่ะ